อัปเดตข่าวสารวงการกีฬา กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ SPORTS ZONE
เครื่องหมายสงวนลิขสิทธิ์สนับสนุนโดยไทยรัฐ คาดการรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงและสถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดรวมถึงเกร็ดน่ารู้ก่อนเกม แมนเชสเตอร์ซิตี้ ฟาดเชลซี ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด นัดชิงชนะเลิศวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสิบสี่ ความเคลื่อนไหวก่อนเกมที่ทาง เรือใบสีฟ้า แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมเป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมชาวสเปนมีโปรแกรมลงสนามพบกับสิงโตน้ำเงินคราม เชลซีทีมคู่แข่งร่วมลีกของทางโทมัส ทูเคิลเทรนเนอร์ชาวเยอรมันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด รอบชิงชนะเลิศค่ำคืนนี้ที่สนามเอสตาดิโอ โดดราเกาประเทศโปรตุเกสคืนนี้ สองนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย แมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่ สาม สาม เอโอแดสัน จี เค ไคลวอลเกอร์ จอห์นสโตน รูเบน ดิอาส อเล็กซานเดอร์ ซินเชนโก แบร์นาโด ซินวา โรดรี อินคาย กุนโดกัน ริยาด มาเรส เควิน เดอบรุน ฟิล โฟเดน เชลซี สาม สี่ สอง หนึ่ง เอดูอาร์ เมนดี จี เค เซซ่า อัสปิลิกวยตา ติอาโก ซินวา รูดิเกอร์ รีส เจมส์ จอร์จินโย เอ็นโกโก้ กองเต้ เบนชิลเวล ฮาคิม ซิเยก เมสัน เมาท์ ติโม แวร์เนอร์